ลืมนะครับพี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะวัน ลอยกระทงนะครับก็ใครไม่มีคู่นะครับใครอยากลอยกระทงก็บริเวณนี้ครับลานพญานาคเทศบาลตำบลปากคาดนะครับ มาลอยกระทงนะครับใคร ออกมาแล้วพี่น้องเสียงปืนดังความมันเกิดขึ้นแล้วนับแต่กระจายฝายกระเซ็นป่ากระดอนกระเด็นกระเซ็นกระสายตะเกียบหนีตายเจ้าราวันเพราะว่าเรือทั้งสองลำพิพายจัดจ้างแรงดีเหลือเกินเรามารู้กันดูระหว่างจังหวัดหนองคายจังหวัดหนองคายโคจรมาเจอกับจันทไวรองน้ำที่หนึ่งเราจัดให้รองน้ำที่หนึ่งเราจัดให้ไอ้ไอ้หนุ่มตังเซนไอ้หนุ่มตังเซนจากบ้านกองนางอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายแรงขึ้นมาโอ้เจอกับเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาจากหนองคายเช่นกันจากบ้านกวนวันอำเภอเมืองหนองคายอยู่ร่องน้ำที่สองธงสีน้ำเงินต่างคนต่างแรงต่างคนต่างสับต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างสีต่างบทต่างบี้ไล่จี้มาติดติดเรือคู่นี้บอกว่าบ้านบ้านใกล้เลียนเชียงจังหวัดเดียวกันไม่มีปองดองไม่มีออมสอมีแต่ห้ามหันกันอย่างเดียวอัดที่มีเท่าไหร่อัดให้หมดบทขยี้ไล่แจ๊จี้มาติดติดหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสับตาต่อตาฟันต่อฟันใบต่อใบใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้ก็มีโอกาสตักตกรอบรอบนี้ไปเอกชัยนาวาเริ่มแรงขึ้นมาเอกชัยนาวาอยู่ร่องน้ำที่สองแรงอยู่เอกชัยนาวาร่องน้ำที่สองลงสีน้ำเงินยังแรงอยู่โคจรมาเจอกับไอ้หนุ่มตังเซนเซนอย่างเดียวบอกว่าไอ้หนุ่มตังเซนไปไหนเซนอย่างเดียวบอกว่าไม่ยอมเช่นกันคุณอยากจะคู่ขี้สักสู้สีเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาจะหนีรอบปลอดภัยได้หรือเปล่าเอกชัยนาวาโคจรกับไอ้หนุ่มตังเซนไอ้หนุ่มตังเซนจี้ขึ้นมาแล้วเอกชัยนาวาไอ้หนุ่มตังเซนแรงขึ้นมาไอ้หนุ่มตังเซนแรงขึ้นมาจากบ้านกองนางแรงขึ้นมาอยู่ไอ้หนุ่มตังเซนบอกว่าไม่ยอมเอกชัยเอกชัยจะหนีรอบปลอดภัยจากไอ้หนุ่มตังเซนไอ้หนุ่มตังเซนหรือจะสู้เอกชัย
โอ้โห ครับหนุ่มตังเซนเริ่มบีดเริ่มสีเริ่มสีเริ่มบทกระยิบกี้เข้ามาติดติดหูเรือเรือหนุ่มตังเซนจากกองนางท่าบอกว่ายังไงครับมุมตังเซนสูสีสูสีเริ่มแล้วก็มาหัวเสือหัวเรือเรือเรือหนุ่มตังเซนจากกองนางโอ้ยกระเซ็นมารองรับไปสองอ้าวอ้าวทำไมมาพลิกแผ่นมาไปเป็นหนุ่มตังเซนขึ้นมาแล้วหนุ่มตังเซนขึ้นมาหนุ่มตังเซนขึ้นมาโอ้โหน้ำโด่งครับตอนนี้หนุ่มตังเซนขึ้นมาได้ใจครับตอนนี้เอกชัยนาวาจากกองนางกองนางว่ายังไงครับหัวเรือเท่าหัวเรือ
แปดร้อยไปสู่เราแรงขึ้นมาเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาดีรอบปลอดภัยได้หรือเปล่าไอ้หนุ่มทำเซนจี้ขึ้นมารองน้ำที่รองน้ำที่หนึ่งธงสีแดงยังแรงอยู่ธงสีแดงแรงขึ้นมาเจอกับเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาหนึ่งเดียวจากพี่น้องกวนวันแรงขึ้นมาอยู่เอกชัยนาวาไม่ยอมไอ้หนุ่มตังเสนไอ้หนุ่มตังเสนบอกว่าไม่ยอมเอกชัยนาวามีเท่าไหร่อัดให้หมดบทขยี้ไรกี้มาติดติดเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรร้อยเมตรสุดท้ายอะไรเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาไล่กี้ขึ้นไปเอกชัยนาวาเริ่มจะหนีแล้วไอ้หนุ่มตังเสนเริ่มจะกี้กี้ติดให้ได้ใช้เจหนึ่งเจสองเจสามก็ยี่ด้วยเจห้าค่าด้วยเจหกแรงขึ้นมาอยู่เอกชัยนาวาเอกชัยนาวาไอ้หนุ่มตังเสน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 เอกชัยนาวาเอกชัย
นาวา
นาวา
บทขยี้ปี้เข้าไปให้สุดๆบทขยี้ปี้เข้าไปให้สุดๆสำหรับเอกชัยนาวา โอ้โห อ่า สุดยอดครับสูสีนะฮะสูสี เอาอย่าเพิ่งตกลงบงใจครับอย่าเพิ่งกำหมัดกำมือนะฮะอ่า ใจเย็นๆไว้ก่อนครับตอนนี้ได้ใช้หญ้ารีแพรเรียบร้อยนะครับอ่า อ่า ก็อย่าเพิ่งตกลงปรงใจครับอ่า
ครับก็รอผลอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการจุดตัดสินนะครับว่าเรือลำไหนจะเก็บชัยชนะเพราะว่าดูแล้วนะครับด้วยสายตา สุด ยอดทั้งสองทีมนะครับ
เขาบอกว่านี่เสือกับเสือนะครับอ่า กัดไม่ปล่อยครับอ่าจิกไปตลอดนะครับอ่าไม่ห่างแม้แต่ไม้เดียวนะครับหัวเรือนี่เท่าหัวเรือตั้งแต่ จุดปล่อยยังจุดตัดสินนะครับอ่า ธงขึ้นไปเรียบร้อยหรือยังอ๋อขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนิดนึงนะครับอ่าอย่าเพิ่งฟันธงอย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะครับอ่า กำไว้ในนั้นสักก่อนพี่น้องเออ <laughs> โอ้เอา เอาหมดมา <laughs> เป็นเป็นตาบ่เป็นตาเมื่อยนะมันเอา
อ้าวครูพาดประกาศให้พี่น้องได้ชมหน่อยว่าใครเป็นผู้ชนะ
เอา เอา พี่น้องครับคู่ที่ผ่านสายตาท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ในการแข่งขันเรือยาวไม่เกินห้าสิบห้าฝีพายในคู่ที่เจ็ดในรายการในรอบแรกนะครับระหว่างหนุ่มตังเซนนะครับจากกองนางท่าบอนะครับร่องน้ำที่หนึ่งพบกับเอกชัยนาวาจากกวนวันอำเภอเมืองหนองคายร่องน้ำที่สอง เรือที่ชนะได้แก่ทีมเรือ
แอน
เอกชัยนาวาร่องน้ำที่สองครับ
โอ้ครับ
อ่า
เอกชัยนาวานะครับเก็บชัยชนะ
ธงสีน้ำเงินครับธงสีน้ำเงินนะ